สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญหนึ่งบาทสองเหรียญหนึ่งพศนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับมีสองบล็อกนะครับท่าน บล็อกหนึ่งพระเศียรเล็กอีกบล็อกหนึ่งคือพระเศียรใหญ่นะครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับ เรามาดูกันครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ และจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงไหนครับสำหรับจำนวนการผลิตนะครับท่าน เพราะว่าพระเศียรพระเศียรเล็กเนี่ย เท่าที่ดูครับ เป็น เหรียญที่ผลิตเยอะมากๆเลยนะครับท่านส่วนเหรียญพระเศียรใหญ่นี่น้อยครับไม่เยอะครับท่าน หายากมากพอสมควรครับสำหรับพระเศียรใหญ่เหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูกันครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ และเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับท่านตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่านอันนี้สำคัญมากนะครับท่าน เพราะว่าส่วนมากแล้วในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นไม่ว่าจะ เป็น ปีพศไหนก็แล้วแต่ราคาเขาสูงอยู่แล้วครับท่านแต่ นักสะสมมือสมัครเล่นเช่นผมและก็พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านครับ มีบางท่านครับอาจจะมีครับ แต่สำหรับผมไม่มีแน่นอนครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเนี่ย ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่าน คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับเนี่ยคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านครับสุดยอดครับไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับ มาดูกรอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้พลิกกลับมาเห็นรอยบุบรอยบี้ชัดเจนครับท่านมีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับเนี่ยรู้สึกว่าจะ ไม่ถึงกับเยอะครับพอดีพอดีครับท่านแต่ไม่มีการสึกหรอเลยครับโอเคมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไร อันนี้ครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับสี่ตัวนะครับมีสามตัวจะชิดกันอยู่อีกตัวที่สี่ห่างออกมานี่ครับ สำหรับอักษรเบรลในสี่ตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่านหรือสองห้าห้าหนึ่งแล้วครับนี่ครับพระเศียรเล็กนะครับ ไม่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแน่ๆนอนครับท่าน ส่วนตรงกลางคือ พระปรางวัดอรุณราชวรารามตามลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราเบียนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดพระเศียรเล็กนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ ทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะครับเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อย หกสิบเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาถึงอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทครับท่านจากหกหก ห้าสิบบาทขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทแล้วนะครับสำหรับปีห้าหนึ่งนี้นะครับ เรามาดูเหรียญที่สองก่อนแล้วกันนะครับเนี่ย ก็เป็นลักษณะเดียวกันหมดนะครับแต่ตัวหนังสืออาจจะบางไปนิดนึงครับท่าน แต่ก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าเนี่ยครับ แล้วผู้ดูบรมรูปพงษ์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วขนาดไหนสุดยอดครับท่านโอเคมากนะครับแบบนี้ครับ สมบูรณ์แบบมากครับ กรอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย รู้สึกว่า โอ้เห็นชัดเจนนะครับเมื่อกี้มันกล้องมันมัวมัวนิดนึงครับดูสิครับ เห็นชัดเจนนะครับสำหรับ กรอบเฟืองสลับเรียบของ เหรียญ นี้ครับคือพระเศียรใหญ่เหรียญนี้นะครับท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วมากครับรอยบุบรอยบี้ไม่มีเลยครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรเอ่ยนี่ครับ ประเทศไทยครับรู้สึกว่าตัวหนังสือจะบางไปจริงๆครับ ประเทศไทยครับอักษรเบลครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปีพศนี้แต่ว่าผลิตน้อยครับ สำหรับ ปีห้าหนึ่งพระเศียรใหญ่นี่ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกเช่นกันนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมเช่นกันนะครับท่าน ส่วนความหนาของเหรียญเหรอครับก็อยู่ที่สองมิลลิเมตรเท่านั้นเลยครับท่านไม่ว่า จะเป็นเหรียญพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่เท่ากันครับท่านสังเกตดูดีนะครับ สองมิลลิเมตรนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดพระเศียรใหญ่นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย มาดูกันครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับท่าน สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับท่านสำหรับ พระ เหรียญปีห้าหนึ่ง พระเศียรใหญ่เหรียญสิบบาทนะครับท่านนี่แหละครับท่านความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้แหละครับท่าน ในระดับยูซีนะครับตกที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะครับตอนนี้นะครับท่าน ไม่ธรรมดานะครับใช่ไหม ใช่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน ขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทครับจากหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับตกที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ